แม่สีเรือน <laughs> เออรู้จักล้างถ้วยล้างชามมึงสิ
ล้างไม่เป็นนะเนี่ย สาธิตหน่อยสิ คุณสามีต้องมาสาธิตแล้วเนี่ย ไม่งั้นก็ขัดมนอยู่นี่แหละไม่เสร็จไม่ได้ไปกินข้าวเย็นแน่ๆเลยรู้ป่ะ
อืม มาหลอกใช้
ไม่ใช่หลอกใช้ เรื่องจริง
ไหนดูทำให้ดู เนี่ยทำอย่างเงี้ยเนี่ยถูแรงๆให้มันสะอาดสะอาดเนี่ยให้มันออก เนี่ยแล้วก็วางไว้ทำอย่างนี้นี่นี่ เป็นไหมนี่เป็นไหมนี่เป็นไหมนี่
ยังไม่เป็นเลย
เดี๋ยว ทุบทิ้งเลยด้วยจานนี่ไม่ล้างนี่ถู ล้างทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ล้างน้ำสะอาดให้มันออก เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะได้สะอาดนี่นี่มันจะได้สะอาด นี่นี่ จะได้ไม่มีเชื้อโรค โควิดจะได้ไม่มา เนี่ยทำแบบนี้เข้าใจไหมภรรยา ให้สอนอีกนะ อ้าว เนี่ยเป็นไหม ไปล้างจานเก่งเลยนะ
ไปแล้วค่ะคนล้างจานเก่งเก่ง เป๊ะเวอร์มากโอเคนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สามเด็กดี ชาแนล ในรายการ วาไรตี้ชีวิตคู่โดยปู่พงษ์